สวัสดีค่ะ มาพบกับเบียร์สาวสกลคนมักหวยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเบียร์มีแนวทางหวยคนกาญจนบุรีนะคะ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านกันเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เนาะมาดูกันเลยจ้าว่า สาม ตัวบนตัวไหนบ้างเนาะมาดู สาม ตัวบนกันเลยค่ะ มี เก้าสองห้า หกสองเก้า ห้าสองหก และก็ หกสองสอง นะคะ ทวนอีกครั้งเนาะ สาม ตัวบนนะคะ มี เก้าสองห้า หกสองเก้า ห้าสองหก และก็ หกสองสอง นะคะ วิ่งบนวิ่งสองนะคะ วิ่งล่างวิ่งห้านะคะ อย่าลืมนะคะ วิ่งบนวิ่งสอง วิ่งล่างวิ่งห้านะคะ มาดูสองตัวบนกันต่อเลย สองตัวบนนะคะ มี สองห้า สองเก้า สองหก และก็ สองสอง นะคะ ทวนอีกครั้งเนาะ สองตัวบนนะคะ มี สองห้า สองเก้า สองหก สองสอง นะคะ สำหรับสองตัวบนนะคะ ของหวยคนกาญจนบุรีเนาะ มาดูสองตัวล่างกันต่อเลยค่ะ มี สองสี่ หกเก้า ห้าหก และก็ สี่ห้า นะคะ สองตัวล่างมี สองสี่ หกเก้า ห้าหก และก็ สี่เก้า ไอ้ สี่ห้า นะคะ สำหรับหวยคนกาญจนบุรีนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบียร์สาวสกลคนมักหวยด้วยนะคะ กดติดตามให้หนูเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ